Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby, let me know. Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby? Whistle, baby. Here we go. Look, I'm betting you like people, and I'm betting you.
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Together เป็นรายการท่องเที่ยวนะคะ ที่นำพาสาระความรู้มาให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับเราอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวล่องใต้กันค่ะ
ที่ไหนคะ
จังหวัดที่เราจะพาไปนั้นคือ จังหวัดที่มีคำขวัญว่า
ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน
ค่ะ ซึ่งจังหวัดนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นจังหวัดที่ทุกท่านอาจจะคิดไม่ถึงค่ะ มันมีทั้ง สวนสาธารณะ แล้วก็แผนผัง
ที่สวยที่สุดในโลก
ที่
เอ้ย
ในประเทศไทยค่ะประเทศไทยพอค่ะ
ค่ะในโลก
<laughs> เราไม่ไปทั้งโลกนะคะ
งั้นเรา ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยค่ะ
เทศบาลนครยะลา ได้รับคัดเลือกจากองค์การอนามัยโลกและกระทรวงสาธารณสุข ให้เป็นหนึ่งในห้าเมืองนำร่องของโครงการเมืองน่าอยู่ เฮลท์ตี้ซิตี้ ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2540
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดยะลา ตั้งอยู่ถนนพิพิธภักดี หน้าศาลากลางจังหวัดยะลา โดยรอบเป็นสวนสาธารณะร่มรื่นสวยงาม และมีการจัดงานสมโภชเจ้าพ่อหลักเมือง ระหว่างวันที่ 25 ถึง 31 พฤษภาคมของทุกปี
สวนขวัญเมือง เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในเขตเทศบาล มีเนื้อที่ 207 ไร่ อยู่ห่างจากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองประมาณ 300 เมตร มีชื่อเดิมว่า พรุบาโกย พรุ ภาษาใต้ หมายถึง เป็นที่ลุ่ม บาโกย เป็นภาษามลายู หมายถึง พยัญชนะที่ชาวบ้านโดยเฉพาะสตรีใช้ใส่ของและวางไว้บนศีรษะ พรุบาโกยแต่เดิมเป็นที่ลุ่ม มีปลาและสัตว์น้ำชนิดต่างๆ มากมาย
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ สวนขวัญเมืองค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพรุบาโกยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพา เพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวชมพรุบาโกยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย
และจากสภาพทั่วๆไป ในปัจจุบันสวนขวัญเมืองแห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญที่ก่อให้เกิดผลประโยชน์มากมาย ได้แก่ ใช้เป็นการแข่งขันจัดมหกรรมแข่งขันนกเขาชวาเสียงอาเซียน จัดมาแล้ว 28 ครั้ง ซึ่งถือเป็นงานประเพณีของจังหวัดยะลาที่ได้บรรจุลงในปฏิทินการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนขวัญเมืองค่ะ สวนขวัญเมืองนะคะ มีเนื้อที่ 207 ไร่ แล้วก็เป็นสวนสาธารณะที่ จัดเป็นสถานที่ออกกำลังกาย แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนชาวยะลานะคะ เพราะว่ามีทะเลสาบ สนามเด็กเล่น สนามกีฬา สวนสุขภาพ แล้วก็มีสระว่ายน้ำทะเลเทียมนะคะ แล้วก็โรงฝึกกีฬาอเนกประสงค์ แล้วก็ในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เสาร์อาทิตย์แรกของเดือนมีนาของทุกปีนะคะ จะมีการแข่งขัน นกเขาชวาอาเซียนด้วยค่ะ
ยังไงบ้างคะคือการ
ดูแลสวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
การดูแลสวนของเราเราเทศบาลนครยะลาเรามีสวนสาธารณะหลายสวนมาก ก็สวนสนามช้างเผือก นะคะแล้วก็สวนขวัญเมือง207ไร่ แล้วก็จ้างเอกชนดูแลเหมือนกัน พื้นที่ประมาณ207ไร่เศษรวมทั้งพื้นน้ำนะคะเราก็จ้างดูแลทั้งบนบกและในน้ำในน้ำก็คือกำจัดวัชพืชในน้ำ เศษ สิ่งวัสดุต่างๆที่อยู่ในน้ำก็ต้องเอาขึ้นหมดพวกสาหร่ายต่างๆให้มีพื้นน้ำที่สะอาดแล้วก็บนพื้นดินในสวนบริเวณทางด้านบนพื้นผิวดินก็มีการตัดหญ้าตัดแต่งแล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ แล้วก็เก็บกวาดขยะ ตัดหญ้าเนี่ยค่ะแล้วไปนำขนย้ายขยะในถังไปทิ้ง สิ่งแวดล้อมทั้งหมดด้านบนคือบริษัทดูแลหมดแต่ภายใต้การกำกับดูแลของ ฝ่ายสวนสาธารณะเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครยะลามีการสั่งงานทุกวันมีการพบเจ้าหน้าที่สั่งงานกันทุกวัน ระหว่างเจ้าหน้าที่กับลูกน้องกับผู้บังคับบัญชา แล้วก็ จะเจอกันทุกวันนะคะแล้วถ้ามีงานเร่งด่วนก็ จะมาเรียกประชุมด่วน เหมือนข้าราชการมี2ท่านมีพี่กับพี่ประจำทองคำมีพี่ปณีหนอทอง แล้ว ก็มีลูกจ้างประจำ32คนนะคะ ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของฝ่ายสวนแล้วก็มีพนักงานจ้างประมาณ เกือบ100คนเมืองที่สะอาดที่สุดนะคะเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้เนื่องจากว่าการเจริญเติบโตของเมืองมันขยายขึ้นคนมากขึ้นในเมืองธรรมดาเมืองยิ่งเจริญการขยายตัวทางเมืองก็ยิ่งเจริญเติบโตคนก็ยิ่งเข้าเมืองมากใช่ไหมคะขยะมูลฝอยมันก็ยิ่งมากขึ้นเพราะฉะนั้น การบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเราต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมเยอะเมืองนี้จะเจริญไปข้างหน้าได้ดีมากถ้าคนของยะลาเนี่ย รักยะลาแล้วก็พัฒนายะลาไปด้วยกันเป็นเมืองที่อะไรนะ ได้เปรียบกับเมืองอื่นเยอะหนึ่งอากาศดีไม่มีโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็มีสวนสาธารณะมีพื้นที่สีเขียวที่มาก เพราะว่าเป็นพันๆไร่อ่ะ
Go on, girl, you can twerk it. Let me see you whistle while you work it. I'ma lay back, don't stop it.
มันส่งเสริมการท่องเที่ยวและให้คนมาเที่ยวมากขึ้น แต่ถ้ามีงานอะไรเสริมก็แต่ส่วนใหญ่มันก็คือมันไปเสริมที่นู่นนะครับ มันจะแยกกันระหว่างนกเขา กับอาหารจานเด็ดที่นู่นแล้วนกกรงหัวจุกที่นู่นตรงนี้ได้ครับ ก็ถ้าเรื่องเชิญชวนก็คืออยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ต้นไม้อะไรนี่ก็จะเริ่มโตขึ้นแล้วร่มรื่นเป็นที่พักผ่อนที่ดีครับสำหรับครอบครัวครับ
คือสภาพโดยรอบของสถานที่แห่งนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีการพายเรือ เขาเรียกว่าอะไรนะเรือถีบเออใช่
เรือถีบค่ะ ไม่ได้เลย
ณ สวนผังเมืองจังหวัดยะลานะครับ สวนผังเมืองนี่ก็เป็นสวนหนึ่งที่มีชื่อเสียงของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ แล้วก็ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของนันทนาการของพี่น้องชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะในช่วงที่มีเทศกาลต่างๆ เช่นเทศกาลวันฮารายอหรือว่าเทศกาลปีใหม่ ก็จะมีประชาชนมาร่วมทำกิจกรรมที่นี่ แล้วก็ จะมีกิจกรรมซึ่งเป็นกิจกรรมรายปี เช่นการแข่งขันนกเขาชวา และก็การแข่งขันการตกปลา แล้วก็กิจการเช่นมี นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียจะพารถบิ๊กไบค์ มาทำนันทนาการแล้วก็มาจัดกิจกรรมที่นี่
ก็รู้สึกดีอะนะเพราะบรรยากาศมันก็ แบบ มันโล่งๆแบบมันไม่อึดอัดแบบอะไรแบบท่องเที่ยวแบบท่องเที่ยวอะไรนี่ก็มันก็สบายนะ ก็น่าจะมีนะเนี่ยน่าจะสนใจนะดูแบบ
ท่องเที่ยว
ในสภาพสิ่งแวดล้อมนะ มันก็ดูดีนั่นแหละ ที่จะเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวแบบธรรมชาติไปเรื่อยๆนะอยากให้มีแบบนั้นแหละ เหมือนต่อไปนี้มันมีการแข่งขันนกเขาชวาอะไรแบบนี้ใช่ไหมมันก็
อาเซียน
ใช่
อยาก
ใช่อยากให้ชักชวนนักท่องเที่ยวอะไรต่างชาติต่างถิ่นต่างอะไรบ้านเราให้มาเที่ยวกันแบบเมืองยะลาใช่ไหมมันก็เป็นที่น่าอยู่อยู่แล้ว การดูแลที่นี่ก็คงจะ เรียบร้อยดีอะนะเพราะมันมีแบบเจ้าหน้าที่อะไรควบคุมดูอยู่ ก็ คงไม่เป็นไรอะ
ค่ะ
ชักชวน เพื่อนๆหรือว่านักท่องเที่ยวที่ จากต่างประเทศหรือว่ายังไงแบบ อืม ใช่ใช่ทุกคนแบบให้มาเที่ยวกันในเมืองยะลา นะ อ่ะ
ค่ะ